สอง ได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับพี่เปาด้วยนะครับผม
ครับ เป็นแขก
ใช่ครับเป็นแขก
เรื่องในวันนี้ iHAVECPU เปิดสาขาใหม่
ใช่ครับ
พี่เป็นแขก
น่าดูจีนมากไม่น่าดูแขก
อันนี้ผ่านนะผ่านอันนี้ไปสดใช่ไหม
ครับผมคิดอะไรออกก็พูดไปเรื่อย
สดเรียบร้อย
ตื่นไว
ซื้อ50,000แถมเสื้อนะ
ครับผม
เหมือนเดิมครับ
โปรโมชั่นร้านตอนนี้ก็โปรโมชั่นของทางสังกัดเอนะครับผมซื้อของที่ iHAVECPU ครบ50,000 แถมเสื้อ AA
ใช่
ตัวใหม่เลย
ตัวใหม่เลย
แล้วอันนี้อยู่สาขาไหนอ่ะสาขาไหนอ่ะ
อันนี้อยู่
สาขาใหม่ปะ
สาขาบางพี
บางพลัดเอ้ย
นี่เรื่องไปหาเนี่ยเรื่องที่เราก็ไปหาเนี่ย
นี่คือผมให้ถึง
อันนี้ให้เดี๋ยวอะไรให้พี่เลยเหรอ
ให้พี่ให้แขกไงให้แขก
ให้
ของที่ระลึกของที่ระลึก
ต้อนรับพี่เปาที่มาเยี่ยมร้านพวกเรา
ถ้าใครอยากได้ของแจกก็มา มาแค่มา
ก็เยี่ยแล้ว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 
แค่มาไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้
ใช่แค่มา
ไม่กินไม่เที่ยวแค่แวะเยี่ยมก็ยังดี
ใช่
สรุปก็คือสาขาใหม่บางพลัด
ใช่ครับ
วันนี้เปิดแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับอะไรยนต์นะครับ ใครที่มีรถ
ไม่ใช่รถ
คอม
อ๋อ
ไปทั่วแล้วมึงอ่ะใช่ครับ
เออถ้ามาไม่ถูกก็ตั้งแต่บางพี
อะไรนี่มันบาร์
ไม่ใช่บาร์โค้ด
ไม่มีสมอง
อันนี้ได้นะอันนี้ได้นะ ไม่ได้ไปถึงมุกได้แก็บด่า
โอเคจบ
โอเคครับโอเคครับใครที่อยากได้ก็แวะมาได้นะครับ หาคอมดี
I have เฮ้ยถ้าเมื่อกี้ได้พูดก่อนนี่มันเอาแล้วนะ
ๆ เอาแล้ว
เจอกันครับผมเจอกันครับ
ส่งคลิป